ครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยสวัสดีท่านที่เกิดราศีมังกร ราศีพฤษภและก็ราศีพิจิกนะครับ หรือท่านจะเกิดเดือนมกราคมก็ได้นะ เกิดเดือนพฤษภาคมก็รับฟังได้แล้วก็เกิดเดือนพฤศจิกายนหรือเป็นลัคนาก็ได้กับผมโกโก้พ่อมดน้อย เพราะว่าผมใช้คำว่าอธิษฐานในไพ่พยากรณ์นะครับ อยากรู้ไหมว่า หลังวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3วันมาฆบูชาที่จะถึงนี้ 12 กุมภาหลังวันที่ 12 กุมภาหลังวันมาฆบูชา โชคใหญ่ 3 ประการจะเกิดขึ้นกับท่าน ภายใน 45 วันนี้มีอะไรบ้าง อยากรู้แล้วใช่ไหมท่านที่เกิดราศีมังกร พฤษภและก็ราศีพิจิก มาลุ้นคำพยากรณ์กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ขอให้ออกมารู้เห็นตามความเป็นจริงนะครับ ผมจะอธิษฐานแทนท่านที่จะเป็นเดือนเกิดก็ได้นะ เดือนมกราคมก็ได้ หรือเป็นราศีมังกร หรือจะเป็นลัคนามังกร เพราะว่าเป็นการอธิษฐานจากไพ่พยากรณ์จำนวนในความโชคดีนี้ จะมีความโชคดีกับท่าน3ประการ โชคใหญ่ที่จะมาบังเกิดขึ้นกับท่าน ถ้าทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นผู้มีบุญกุศลเต็มเปี่ยมไม่ติดขัดเรื่องทั้งพลังงานสิ่งที่มองไม่เห็นเรียกว่าพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรหรือที่เรียกว่านามธรรม ถ้าทุกคนมีคะแนนเต็ม10เท่ากันหมด โชคอย่างท่านจะเกิดขึ้นคืออะไร ใบที่1ใบที่2ใบที่3ผมมาอ่านไพ่พยากรณ์ของดวงชะตาของท่านทั้ง3ราศีโชคใหญ่ของท่านคืออะไรอยากรู้แล้วใช่ไหมหลังวันที่12กุมภาพันธ์หลังวันมาฆบูชาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นวันที่ เอหิภิกขุหรือพระอรหันต์ 1,250 รูปเอหิภิกขุคือ พระสงฆ์ที่ได้รับการบวชจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงแล้วทุกพระองค์ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ได้มาบรรจบเวียนคบมาที่มาฆปุรณมีนี้โดยมิได้นัดหมาย หลังจากวันมาฆบูชาตั้งแต่วันที่12เป็นต้นไป12กุมภาพันธ์จนถึง31มีนาคมภายใน45วันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่าน3ราศีนี้ได้แก่ แทน ถ้วยมหาสมบัตินะครับหลายๆท่านที่ไม่มีเกณฑ์ติดขัดอะไรเท่าไหร่ มีความโชคดีบุญกุศลเต็มเปี่ยมทำบุญมาเต็มที่แล้ว ถ้วยมหาสมบัติยิ่งกว่ารางวัลที่หนึ่งนะเป็นสิ่งที่ถูกอกถูกใจได้รถได้บ้านได้คนรักเจอคนดีมีคุณธรรมหรือ อาจจะบังเอิญมาเจอช่องโกโก้พ่อมดน้อยนี้ก็ได้นะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ได้นะครับ ทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ มีหลายคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ผมอ่านเองเลยนะ แล้วก็ตอบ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  แล้วก็เป็นพลังงานที่ดีๆนะครับถ้วยมหาสมบัติคนรักถูกอกถูกใจ ได้มาแบบไม่คาดคิดหรืออาจจะคาดหมาย แต่ได้เกินคาดหมาย ได้เกินคาดหมาย นี่คือ โชคใหญ่สิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับท่าน อย่างที่หนึ่งนะครับ ต่อไปอย่างที่สองที่จะเกิดขึ้นได้แก่ หันหันหัน10เหรียญเงินเต็มบ้านในระหว่าง 45 วันนี้ท่านที่เกิดราศีมังกร ราศีพฤษภและก็ราศีพิจิก ที่ขยันหมั่นเพียรไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์เช้าเย็นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง บ้านเลขที่ท่านอาจจะนำโชคก็ได้ นี่คือ 10 เหรียญคือตำแหน่งบ้านเลขที่ให้โชค ใน 45 วันนี้ อาจจะเริ่มลงทุนตั้งแต่ วันลงทุนแห่งชาติ 16 กุมภาพันธ์ 1 มีนาคม แล้วก็ 16 มีนาคม ถ้าท่านใดบอกว่าไหว้พระสวดมนต์เปลี่ยนน้ำดอกไม้ สวดมนต์เป็นประจำ ไหว้พระสวดมนต์ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หนึ่งในนั้นบ้านเลขที่ท่านให้โชค เงินเต็มบ้านอยากขายบ้านก็ได้ขาย เต็มที่10เหรียญก็ท่านได้10เหรียญเลยนะ เงินเต็มบ้านเงินทองหลั่งไหล นี่คือความโชคดีอย่างที่สองที่จะเกิดขึ้นหลังจากวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันมาฆบูชา กับผมโกโก้พ่อมดน้อยแต่ตัวไม่น้อยตัวใหญ่เท่าช้างนะครับ นี่คือคำพยากรณ์ ใบที่สอง เหลืออันหนึ่ง อย่างที่สามก็คือความโชคดีของท่านจะเกิดขึ้นก็คือ The Magician ได้แบบปาฏิหาริย์ได้แบบไม่คาดคิด ท่านใดบุญบารมีเต็มเปี่ยม อุปมาเปรียบเหมือน ธรรมะของสมเด็จพุทธาจารย์โต สมเด็จโตพุทธรังสี ท่านเทศสอนไว้ ผมก็จำได้เท่าความรู้ อันน้อยนิดของโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ สมองจำไม่ค่อยอะไรได้เท่าไหร่เพราะสองคือความว่างเปล่า ลูกเอ๋ยขออนุญาตนำมาพูดนะครับ อาจจะพูดตกหล่นก็ต้องกราบขออภัยแต่เจตนาดีคืออยากจะเอามาสื่อสาร ให้ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้มีเกร็ดบางท่านก็จำได้ขึ้นใจ แต่บางท่านอาจจะเพิ่งได้เคยได้ฟังมาใหม่นะครับ ใส่เสื้อแขนยาวกับพัสโลก ไม่ใช่พม่านะครับ คนไทยที่เมืองลับแล คำธรรมะที่บอกว่าลูกเอ๋ย บุญเราไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะช่วยเจ้าได้ บุญไม่ทำกรรมเราไม่ได้สร้าง เที่ยวอ้อนวอนขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อได้มาก็ติดหนี้เทวดาอะไรต่างๆประมาณนั้น แต่เมื่อทำบุญเต็มที่แล้ว ต่อให้ทั่วฟ้าจบดิน โชคของเจ้าใครก็ต้านเจ้าไม่ได้ เมื่อถึงเวลาใครก็ต้านทานพลังงานความโชคดีนี้ไม่ได้ ไม่อยากได้ก็ได้นะ6 ล้านคุณได้สิทธินั้นทันที ราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีพิจิก แต่ถ้าท่านใด เอ๊ะ จะใช่เราหรือเปล่า โกโก้พ่อมดน้อยทำคลิปอยู่นะว่า เราติดกรรม เรามีติดขัดอะไรไหม ไล่ดูตามหน้าช่องนะ ถ้าบอกว่าดวงราศีก็ดี ดวงรายวันรายปักษ์ออกมาทุกอย่างดีหมด แล้วมาดูตรงนี้ความโชคดีก็จะเกิดขึ้น คำว่า10เหรียญ แต่ละท่านอาจจะไม่เท่ากันนะ บางท่าน10เหรียญ อย่างโกโก้พ่อมดน้อย10เหรียญก็อาจจะเป็นหลัก10หลักร้อยก็ได้ ก็ถือว่าเยอะแล้ว ตามบุญวาสนา ตามฐานบารมีถุงเงินถุงทอง ตามอัตภาพความเป็นอยู่แล้ว แต่บางท่าน10เหรียญเต็มร้อยเลยก็คือ หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน10ล้านร้อยล้านก็ได้นะครับ นี่คือตามบุญวาสนา3อย่างที่จะเกิดขึ้นภายใน45วันนี้แน่นอนเป็นคำพยากรณ์ที่ผมอธิษฐานเสียงให้ขึ้นมา 1 ถ้วยมหาสมบัติได้ทรัพย์ใหญ่ได้รถได้บ้าน ได้ที่ดิน ได้เจอคนรักที่ perfect อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ รูปงามนามเพราะ นิสัยดีคุณธรรมอันเลิศ การเงินรุ่งเรือง ทุกอย่างดีหมดก็ได้นะครับ อันที่2คือ10เหรียญการเงินเต็มเปี่ยม เงินที่มันล่อยหลอท้องพระคลังล่อยหลอล่อยหลอล่อยหลอแล้วก็จะเข้ามาเติมเต็ม10เหรียญ10เหรียญอาจจะหมายถึงการมั่นหมายสู่ขอแต่งงานคนในบ้านมีการแต่งงานก็ได้ หรือถ้าใครเป็นนักลงทุน แอนแอนแอนเป็นนักลงทุนแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ ยังเป็นผู้ประสบภัย ในการลงทุนอยู่ท่านก็จะมีความมีโชคดี ถ้าไม่มีตัวเลขซื้อ แต่ถ้าบอกว่าเจ้าที่ทางบ้านดีมากเลยนะ ไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิตลอด เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้ เราทั้งมีความเชื่อและมีความศรัทธาในการนำวัตถุมาในการทำไหว้เจ้าบวงสรวง บ้านเลขที่ท่านใน3ตำแหน่งนี้วันลงทุน 16 กุมภา 1 มีนา แล้วก็ 16 มีนา อาจจะเป็นตัวเลขนำโชคบ้านเลขที่เต็มๆ แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันได้จากเบื้องบนก็คือ The Magician ท่านได้แน่นอน เรามาลุ้นกันดูนะครับว่าความโชคดีทั้ง3ประการนี้ ท่านใด จะได้พลังงานเต็มที่ ผมมีไพ่พยากรณ์3ใบ 10แดง2ใบ 10ดำ1ใบ ถ้าท่านใดเลือกได้10แดงรูปหัวใจ บุญกุศลท่านเต็มเปี่ยม สิ่งที่ผมพยากรณ์ว่าจะเกิดขึ้นกับท่าน มีเกณฑ์สำเร็จแน่นอน 100% มากน้อยแตกต่างกัน นะครับ โกโก้1 โกโก้2โกโก้3โกโก้4คือโกโก้วานะห้ามเลือกนะครับเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนครับเลือกผิดชีวิตเปลี่ยน ตั้งใจนะครับ1 2 3เลือกข้าพเจ้าได้อยู่ในดวงชะตาของราศีมังกรราศีพฤษภราศีพิจิกจะเกิดเดือนมกราพฤษภาคมหรือพฤศจิกาก็ได้นะลัคนาก็ฟังได้เป็นการอธิษฐานเราไม่ได้มาคำนวณบวกลบนะครับอันไหนดีๆรับเอาหมดเลยนะครับใช้ค่าเงินหยวนให้เป็นหยวนหยวนหน่อยบางท่านผมบอกว่า ราศีสมมุตินะราศีมังกรเริ่มแต่15มกราจนถึง15กุมภาหรืออาจจะเป็น14 13ก็ได้หนูเคยฟังมาเป็น13โอ้โหด่ามาแหลกลานโอ้ตายแล้วหยวนก็ได้ก็หยวนบางทีอันไหนดีๆก็รับเอานะครับ โกโก้1โกโก้2โกโก้3เลือก ตีพลังงานความโชคดีของท่านถ้าท่านเลือกได้10แดงรูปหัวใจ สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นกับท่านบุญวาสนาเป็นการอธิษฐานในเรื่องของนามธรรมคือบุญกุศล ออกมาเป็นรูปธรรมที่เห็นเป็นภาพพจน์จากไพ่พยากรณ์10แดงนะครับแต่ยังไม่10แดงหัวใจยัง10แดงเหลี่ยมยังอาจจะต้องใช้เหลี่ยมคมปัญญา เหลี่ยมคมปัญญาบวกลบนิดนึงแต่ถามว่า10ไหมได้เหมือนกันดีเหมือนกันท่านใดที่เลือกโกโก้2นะ มังกรพฤษภพิจิก10ดำนะครับ10ดำหวัง6ล้านอาจจะได้แค่3ล้านก็ได้นะคือเราจะรีแบ่งกันกับคุณแม่คนละครึ่งก็ได้นะครับหวังรางวัลเลขท้าย2ตัวอาจจะเป็นได้3ตัวก็ได้ นะครับ10ดำนี่อาจจะไม่เติมเต็มเท่าไหร่แต่ถามว่าถ้าท่านอยู่ใน3ราศีนี้ท่านมีความโชคดีอยู่แล้วถ้วยมหาสมบัติ10เหรียญบ้านเลขที่ถ้าเป็นเลขที่ถ้าใครได้บ้านเลขที่ค่อนข้างไหว้เจ้าทำบุญหรือสวดมนต์ประจำเจ้าที่ทางส่งบุญให้เจ้าที่ทางอยู่ แต่ท่านเลือก <coughs> โทษทีนะครับขี้โม้เยอะก็เลยคอแห้ง10ดำก็อาจจะบวกลบนิดนึงอย่างบ้านเลขที่โกโก้พมไร629ว่าจะมา รอบปีที่แล้วทำคำพยากรณ์มามีหลายๆท่านมีโชคหลักหมื่นหลักแสนอยู่นะครึ่งแสนก็เยอะแยะอยู่นะครับก็คือพยากรณ์เจตนาดีสื่อสารเผื่อท่านใดมีบุญสัมพันธ์แม้กระทั่งท่านใดอยากให้พยากรณ์ส่วนตัวผมมีไลน์หน้าช่องนะพิมพ์เบอร์โทรผมไว้ก็ได้แล้วก็มันจะเด้งมาอัตโนมัติ 0945984661 หรือ Line @line KOKO KOKO โกโก้4661ค่าครูค่าคายเท่าไหร่คะไม่มีค่าครูไม่มีค่าคายไม่มีค่าคันคายใช้ขอใช้คำว่าเป็นการร่วมทำบุญสนับสนุนช่องโกโก้พ่อมดน้อยแล้วกันนะครับมากน้อยแล้วแต่บางท่านก็พวงมาลัยใบสีเทามาก็เยอะแยะมากมายตอนนี้คิวก็มีอยู่นิดนึงอยู่นะครับใจเย็นๆแต่ตอบให้ทุกท่านจะมีสนับสนุนช่องหรือไม่มีก็ด้วยความยินดีนะครับส่วนท่านที่เลือกโกโก้3แน่นอน10แดงหัวใจเต็มร้อยสิ่งที่ท่านต้องการปรารถนามีเกณฑ์สำเร็จสมปรารถนาตั้งแต่ หลังวันที่ 12 หลังวันมาฆบูชาเป็นต้นไปจนถึงคร่าวๆ 45 วันน่าจะเป็นวันที่ 31 มีนาคม 2568 นี้ พลังงานดีๆจะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอน ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ติดขัด เป็นน้ำที่เต็มแก้วไม่มีรูรั่ว ไม่ได้ทำบาปทำชั่วมามากมาย ทุกคนเป็นคนดีหมดนะครับ แต่บางอย่างบางท่านอาจจะผิดพลาดมา แต่ผมจะบอกหลายๆท่านว่า เมื่อมีเราต้องมองคนที่แย่กว่าหรือต่ำกว่า พระองคุลิมานฆ่าคนตายมา 999 คนยังได้รับธรรมะจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังได้โปรดมาเป็นพระอรหันต์ได้นะครับ เป็นพระอหิงสกะนะ เราไม่เคยฆ่าคนตาย มาเป็นคนสองคนมาเป็นร้อยเป็นสิบ เรายังไม่ใช่คนชั่วหรอก เพียงแต่ตอนนั้นมีเงามืดมีเมฆหมอกมาบังทำให้เราคิดไม่ได้ เรียกว่าอวิชชาครอบงำทำให้เราลุ่มหลงมัวเมาทำในสิ่งที่ผิดพลาด ถ้ารู้ตัวแล้วก็ตั้งสติใหม่ตั้งหลักใหม่ ผมเองก็อยากจะบอกจริงๆว่าอันนี้คือคำพยากรณ์จบไปแล้วนะ แต่ขี้โม้ต่อ ตอนนั้นก็ตั้งใจว่าคิดแบบเรียกว่าเหนื่อยในการพยากรณ์ดวงจังเลย อยากมีเงินสักก้อนหนึ่งได้ใช้จ่ายเป็นรายเดือน ก็มีรู้จักญาติธรรมท่านหนึ่งเรียกว่าผมเคยทำคลิปไว้อยู่นะว่าคุณนายเกาหลีมาเสนอว่าเดี๋ยวเอาเงินไปบริหารจัดการให้นะคะถือว่าเงิน10 บาทให้เดือนละ3 บาท โอ้เยอะมากมาย3 บาท 30,000 ก็ได้3 บาทมาเอาอีกไปอีกเป็นอีก10 บาท100,000สมมุตินะ ให้ไปอีก 50,000 โอ้เยอะแยะมากมายและสุดท้ายเงินแค่300,000ได้เดือนละ 7-8 หมื่นทำไมได้เยอะขนาดนี้ ทำไปเรื่อยพอเรารู้ว่า ทรัพย์ที่ได้มาได้มาจากการเอาไป อยากจะบอกจริงๆขนาดเราไม่รู้เราก็ยังแต่ถ้าพอรู้แล้วเราก็ไม่เอานะครับมันไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง เอาไปปล่อยเงินกู้โหด40%ต่อสัปดาห์แล้วถ้าใครไม่ให้ก็ปล่อยอยู่โน่นอยู่ดาวเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อยู่ดาวไม่ใช่ประเทศนะ อยู่ดวงดาวเกาหลีใต้เกาหลีเหนือ แล้วคนที่เอาไปก็เป็นคนที่ไปทำงานเรียกว่าคลายเส้น แต่ก็พอใครไม่คืนต้องจับรับแขก20 คนมีแก๊งมาเฟียคุมขัง พอได้ยินแล้วรู้สึกว่ามันบาปจังเลย มันไม่ใช่การเข้าไปโคจรกับบุคคลคนใดเท่ากับการเอาวาสนาบุญบารมีเราต้องพิจารณาให้ถ่องแท้เมื่อรู้แล้วว่ามันไม่ดีผมก็ถอยถึงแม้เจตนาท่านผู้นั้นเป็นเรื่องดีนะครับใดๆก็แล้วแต่เงินทองของใช้แค่เมืองมนุษย์นะครับของใช้แค่เมืองมนุษย์จริงๆตายไปเทวดาก็ไม่ได้ใช้ข้างล่างก็ไม่ได้ใช้นะ เราอย่าไปยึดติดตัวเลขมากมายเกินไปขอให้มีกินมีใช้ตามอัตภาพได้ใช้หนี้ใช้สินมีเลี้ยงชีพไป ถ้ามันจะมาถ้าตัวเลขการเงินมันจะมาเหนือคุณธรรมในจิตใจทำให้เราต้องเป็นคนชั่วคนบาปเราก็ไม่เอาบุญ คนดีก็ทำได้ บุญ คนบาป คนชั่ว โจรก็ทำได้ แต่สิ่งเดียวที่คนบาปหรือคนชั่วทำไม่ได้ หลวงปู่ชาท่านเทศน์สอนไว้ว่า นั่นก็คือการละชั่วหรือละบาปนั่นเอง คนดีที่เป็นคนดีได้เพราะว่าเขาละบาป คนชั่วหรือโจรละบาปไม่ได้ ไปปล้นไปฆ่าเขามาเอามาแจกเอามาบริจาคก็ทำได้ แต่เขาละบาปไม่ได้ เขาก็เลยเป็นคนชั่วคนบาปอยู่นั่นเอง การละบาปจึงสำคัญกว่าการบำเพ็ญบุญ ถ้าเราละบาปก็คือละความชั่วเราก็เป็นคนดีแล้ว แต่การสร้างบุญก็เป็นการสร้างบารมี เราเป็นคนดีแล้วก็ต้องทำบุญทำทานบารมีตั้ง10ข้อนะครับ ทานบารมีมีแล้วค่อยทำ ทานที่เป็นวัตถุ ทานแรงกายแรงใจ ทานวาจาต่างๆ ถ้าเจตนาดีเป็นบุญมันก็เป็นบุญ ทุกอย่างก็เป็นบุญนะครับ ถ้ามีทรัพย์เยอะแล้วไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่น นั่นก็เป็นเรื่องดี ทุกอย่างถ้าเป็นเรื่องดีมันก็ดีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง พูดดีทำดีคิดดีมันไม่ได้ดีที่ใครนะครับ ดีที่ตัวเราตัวท่านเอง พูดกูมึงพูดไม่ดี มันไม่ดีจากใคร ก็ปากเราเองนะ พูดไม่ดีนะ แล้วอย่าลืมนะครับ ให้นึกถึงว่าเรากำลังใช้กายสังขารที่เราใช้อยู่ นี่คือของคุณพ่อคุณแม่ให้มา อาการ 32 เลือดเนื้อเอ็นกระดูกได้มาจากคุณพ่อคุณแม่ ธาตุพ่อธาตุแม่มาปฏิสนธิกัน เรามีแค่ดวงจิตเข้ามาจุติ เราทำดีอานิสงส์ของกายนี้ก็ได้ดีโดยอัตโนมัติ คุณพ่อคุณแม่จะอยู่หรือไม่อยู่ เราก็ได้ใช้กายสังขารนี้ไปในทางที่ดี อุปมาเปรียบเหมือนกายสังขารนี้เปรียบเหมือนรถยนต์ มีคนยืมรถเราพาคนไป พาคุณตาคุณยายไปวัดไปวาไปอาจจะคลอดแล้วก็ไปโรงพยาบาล รถเกิดประโยชน์ เราก็ได้อานิสงส์ ถ้ายืมรถไปไปค้ายาเสพติดล่ะ เจ้าของรถก็เจอนะครับ ใดๆก็แล้วแต่มันอยู่ที่ตัวเราเลือก เราเป็นคนทำกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากระทำไปเขาเรียกว่ากรรม แต่ผลของกรรมดีและกรรมชั่วก็ย้อนกลับมาหาที่ตัวเราทั้งนั้น อยากให้สิ่งที่พยากรณ์เกิดขึ้นจังเลยกับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดติดตามให้หรือยังนะครับ กับโกโก้พ่อมดน้อย บางท่านบอกว่าได้ยินชื่อมานานแล้วเพิ่งได้เจอ โอ้ดีใจ โอ้ดีใจมากมาย ขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีพิจิก ขอให้ท่านโชคดีมีปาฏิหาริย์ใน 45 วันนี้แน่นอน ขอให้ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยปาฏิหาริย์ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ